ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันหลังลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนล่ะไปเบิ่งว่าชุดใดเข้าบ้างเนาะค่ะ ค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อที่สนับสนุน แนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปเบิงว่าสูตรใดเขาแน่เนาะค่ะ สูตรใดเขาแน่ที่แน่ๆสามเซียนเนาะค่ะเซียนสารคามวางเด่นที่0กับ9เข้าที่90ตรงๆเนาะค่ะ เข้าที่90ตรงๆมาทั้ง0มาทั้ง9จับกันออกที่90เนาะค่ะ ของเซียนสารคามเลขช่องเขาเข่าตัวเจาะได้3งวดติดพี่น้อง3มือนี่3วันติด อาทิตย์นี้เหมาเลยเนาะค่ะแมนบ่มือนี้วันศุกร์แมนค่ะ ของน้องต้าได้เฉพาะเลขเด่นที่6เนาะค่ะ ได้เฉพาะเลขเด่นที่6ของแอดเห็นบ่แอดขีดเส้นใต้เน้น7เน้น7 7จะคือเสียพี่น้องสมมันเด่นๆเนาะเน้น5กับ7อยู่แต่ว่าขีด2เส้นอยู่ใต้เลข7นะคะ เข้าตัวกลับก็เอาเนาะพี่น้องค่ะ5มา5 6ตรงนี้มันจะจับกันออกดูแอดเคยบอกดูเนาะค่ะว่าตรงนี้ระวังตรงนี้ให้ดีมันโดดใส่กันดูเนาะค่ะพี่น้องมันโดดใส่กันดูมาที่5ชนกันแล้วเลขติดบน เลขติดบนมา2ตัวเลยพี่น้องค่ะยังเดินยาวๆแอดกันนับตั้งแต่50โอ้อัน80ก็งวดเนาะค่ะปานนี้ว่ามันเหยียบเลขเก้าแล้วบ่พี่น้องนะคะปานนี้ว่ามันเหยียบเลขเก้าแล้วบ่แอดกันนับว่าไวไวอยู่นี่ล่ะเนาะค่ะเป็นนั้นว่าชุดเต็มเข้าที่ของเซียนสารคามกับของแอดเนาะค่ะ ของน้องต้าได้เฉพาะเด่น6เนาะค่ะเด่น6นี่พี่น้อง3เซียนนะคะวินบ่เขาพี่น้องเขาจะหานะคะค่ะ3วันรวดพี่น้องอาทิตย์นี้เราเจาะได้3วันรวดเก็บได้ทั้งอาทิตย์เนาะค่ะไปดูชุดบน10หน่วยบนมีสูตรไหนเขาแน่นอค่ะอันนี้คือสิรุดแล้วเนาะเห็น1กับ3นี่บ่มีเนาะค่ะอันนี้ก็ไม่มี2กับ3 10หน่วยบน หลุดหมดเลยนะคะชุดนี้ไม่ติดเลยนะคะ ชุดนี้ หลุด นะคะ โอ้โหพี่น้องเบิ่งแน่ เลขอันมีที่มาของเพิ่นไหมค่ะ มาว่างน้ำเฮามาลงน้ำเฮา4 มือเขาทั้ง4 มือเลยค่ะ สุดยอดมากพี่น้อง ตามต่อนะคะ มันจะมีอยู่ชุดหนึ่งที่แอดบ่ได้ลงเพราะว่ามันเปิดขาม เลข เด่นบน เลขมีที่มาเนาะค่ะเด่นบน บ่เข่าค่ะพี่น้องเข่าอยู่ตั้งแต่ศูนย์เนาะเข้ามาเด่นบนศูนย์ก็เอาเนาะค่ะ เลขติดบนล่างนี่โอ้โหพี่น้องสุดยอดเลย สุดยอดเลยค่ะเข่าดีขนาดเลยค่ะ90ก็ยังอยู่หมองเก่าอยู่เนาะค่ะ65เข่าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้พี่น้อง เนาะค่ะ เลขติดบนล่างไหมเขาทั้งเก่าทั้งหาตัวนี้ แล้วสมามีศูนย์น้ำอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ติดตามสูตรนี้เด้อพี่น้องเนี่ย สุดยอดเลยมา4 งวดเนาะค่ะ มาลงน้ำเฮา4 งวดเดินรั่วๆเลยบนรางได้ งวดที่แล้วกับ18เนาะค่ะ งวดที่แล้วกับ18เลข มีที่มานะคะ สุดยอดเลยเนาะค่ะเพิ่นบ่ให้สูตรพี่น้อง เพิ่นบ่ให้สูตรเพิ่นให้แนวทางก็เอาละเนาะค่ะอย่างหน่อยพี่น้องก็จะได้ตามเนาะค่ะเนาะตามถือถ้ามันเดินจังซี่มันโออยู่เด้ค่ะ เนาะพี่น้องว่าบ่ นะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดโทรกลับเด้อค่ะ นะคะ ชุดไหนเข้าบ้าง10 หน่วยล่างเลข0มาอีกแล้วพี่น้อง9 0เข้าที่0จับกันออกกับเลขมีที่มาจับใจได้เลยพี่น้อง เดินขนาดนี้เนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ9 0เห็นบ่ค่ะ นี่ จับใส่กันได้เลยพี่น้อง90นี่แหละชุดของเขานะคะพี่น้องชุดนี้เนาะ เข้าไปแล้ว2 ใบ นี้หลุด8 กับ 4ไม่มี นะคะ อันนี้10หน่วยล่างอันนี้ก็หลุดไป2ใบนะคะ90 2ใบนี้หลุดค่ะพี่น้อง2ใบนี้หลุด แต่ชุดนี้ ประกบกันได้อยู่งวดที่แล้วชุดนี้ประกบกันเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวได้แอดจะเอาให้เบิ่ง ชุดนี้ประกบกันเข่า ของแอดกับของเลขมีเทมา งวดที่แล้ว แต่มันไปเข่าบนเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเนาะ ผู้ตามจับแนวทางเอาพี่น้อง แอดเว้าผิดมันเป็นเลขบนนะคะ18ถ้ามันเข่าจังสี่ซุมือเฮาก็พอจับทางได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องบนก็ได้ ค่ะ อ้าวเข้าที่90อันนี้เป็นสูตรบนล่างเนาะค่ะพี่น้องสูตรบนล่าง ค่ะชุดนี้ประกบคู่ได้นะคะ หนึ่งชุดเข้าไปแล้ว10หน่วยล่าง เข้าที่9ชุดนี้90นะคะ90ก็ต้องเอาสีนั่นดอกเนาะพี่น้องมันทึบเนาะ นะคะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์ถ้าแม่ถ้าแอดลงโอ้โหเข่าอยู่ตัวนี้พี่น้องนะคะ ชุดนี้ก็เข้านะคะ10หน่วยล่าง ชุดนี้เข่าทั้งเก่าทั้งศูนย์พี่น้อง เอาสลับสีรถพี่น้องว่าจะมันมองเห็นเนาะค่ะ นี่พี่น้อง90นะคะ ผ่านชุดนี้เนาะค่ะ เบิ้งใบนี้ก็นะเขาน้ำเพลินบอนะคะ ใบนี้ไม่เข้า ใบนี้หลุดเนาะค่ะ อยู่ใบนี้10หน่วย ใบนี้มันมี3ใบนี่มันบ่พี่น้องนี่ค่ะ จับคู่ได้อีกเนาะค่ะ ส่วนสูตรนั่นหลุดพี่น้อง นี่นะคะเดี๋ยวแอดให้เบิ่งทางเดินเลขน้ำเนาะนะคะมันเห็นแล้วมันจังจับถือพี่น้องถ้าบ่เห็นทางเดินเลขมันบ่ชัดเจนเนาะค่ะมันบ่ชัดเจนแอดสังเกตเบิ่งแล้วว่า มันต้องเห็นทางเดินแอดเอาติดกันแอด8แล้วมันจะบ่เห็นทางเดินเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ชุดนี้10หน่วยล่างประกบคู่ได้อีก1ชุดเนาะค่ะ ชุดบนก็ได้เนาะค่ะอันนั้นติดบนเนาะค่ะชุดที่เขาเมื่อกี้ได้แอดเบิ่งอีกก่อนเทียแอดล่ำผิดเนาะค่ะเพราะว่ามันเห็ดลงหลายแนวทางเนาะค่ะ ชุดตะกี้ก็ล่างเหมือนกัน ค่ะ ชุดนี้ก็เข้า90เหมือนกันจริงๆแล้วแอดต้องคัดชุดล่างแอดเอาลง2ชุดหรือ3ชุดแอดต้องไปคัดเน้นว่ามันชนกันอยู่ที่คู่ใดแมนบ่พี่น้องว่า นะคะแต่ละชุดนะ มันจับคู่ชนกันได้อยู่คู่ใด เนาะพี่น้องว่าบ่แต่เวลานี่ตี้นี่ล่ะแอดมันอย่างน้ำเวลานี่ล่ะค่ะเพราะว่าแอดต้องรับหลานนำเนาะค่ะ หลายคนกับหลายหม่องเนาะค่ะโรงเรียนเนาะค่ะ10หน่วยล่างก็ผ่านอีกเนาะค่ะ ชุดล่างชุดที่4น้องต้า4นะคะก็จับคู่ได้เนาะค่ะจับคู่ได้ที่90พี่น้อง ชุด10หน่วยล่าง เป็นนั้นว่าล่างนี่เข้าไป2ชุดแล้วเนาะค่ะ เข้าไป2ชุดแล้วที่90นะคะ ล่างเข้าแล้ว2ชุดนะคะ ที่90พี่น้องได้แอดเวลาแอดเอาลง นะคะแอดจะตั้งซื้อไว้อยู่แล้วเนาะค่ะ ชุดนี้เป็นบนนะคะชุดนี้เป็นบน เอาชุดนี้ก่อน10หน่วยบนเนาะค่ะ นี่ชุดนี้ที่มันเดินดีมันมาทีละ2โตผลเนาะค่ะ10หน่วยบนมาด้วยกันเลยนะคะ มันคือเขียวหมดมันสิบ่ได้เอาสีน้ำมูติค่ะ ก็ต้องท่าเทียที่2เนาะพี่น้องเนาะ ท่าเทียที่2มันอึมซึมโพดเนาะค่ะ065เดินต่อพี่น้องนะคะ เด่นบนได้ค่ะนี่ชุดนี้ เด่นบน มาน้ำกันทั้ง10ทั้งหน่วยเลยพี่น้องนะคะ ไปที่ชุดนี้นะคะ อันนี้เพิ่นเป็น10หน่วยที่ติด0นี่วันนี้ค่ะเป็นอันนี้ลดเนาะค่ะ065นะคะ ชุดนี้เข้าที่6 10หน่วยบน065ชุดที่1นะคะ1 2 3นะคะ จับคู่ได้พร้อมที่บนคือกันพี่น้องแคป เอาค่ะ6 5เนาะค่ะชุดที่1ประกบชุด3เข้าที่6 5ใบที่3นะคะ ใบ1ใบ3พี่น้อง นี่คือใบที่1นะคะนี้ ประกบกับตัวนี้นะคะเข้า ที่6 5พี่น้องเห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ6 65ชุดบนก็เข้าอีกเนาะค่ะพี่น้อง เข้าบนเข้าแล้ว1ชุดเนาะค่ะบนเข้าแล้ว1ชุดที่10หน่วยบน ชุดบนเข้าแล้ว1ชุดชุดล่างเข้า90ไป2ชุดแล้วนะคะ เดินต่อพี่น้องเดินต่อ บนเข้าไปแล้ว1ชุดเนาะค่ะ หน่วยบน มันจะหลุดเถอะเนาะเหลียวเบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง หน่วยบนหลุด065ไม่มีเลย หลุดคือหลุดเนาะค่ะ อ้าวหลุดหมดแล้วพี่น้อง อ้าวหลุดก็หลุดแนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะ065เนาะค่ะ เข้าอยู่ที่เด่นบน เด่นบนชุดนี้ของแอดเนาะเข้ามา80กว่างวดนั่น มันประกบกับเลขของเลข นี่ที่มาได้บ่พี่น้อง เดี๋ยวได้แอดสมมุติก่อนแอดก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยนะคะ สิเหลือบ่พี่น้องเห็นบ่นั่น นั่นเห็นบ่ได้ชุดเด่นแล้วงวดที่แล้วก็ได้ที่18วันนี้ก็ได้ที่56พี่น้องเบิ่งกันน่ะ แอดหาชุดประกบอยู่เนาะค่ะ งวดถัดขึ้นไปที่ออก78ไม่มี8งวดถัดขึ้นไปที่ออก56บ่ได้ปานใดพี่น้อง ค่ะ เอาขึ้นเพิ่นซะก่อน เนาะค่ะ นี่ค่ะเลขติดบนล่างแอดนี่ โฟกัสได้เลยพี่น้องเดินยาวๆเลย นะคะเดินยาวๆแอดบอกพี่น้องตามสูตรนี้แต่ใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ0 6 5เดินต่อพี่น้องเลขเด่นเนาะค่ะ เลขเด่นบนเอาแตะบนพร้อมเด้อค่ะ เอาแต่บน แต่ว่าสอง สูตรนี้สองสูตรนี้บ่มีติดบนเลยค่ะ นะคะว่าเป็นหยังดอกรุดงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะค่ะแต่ เลขเด่นบนของเรา มารัวๆเลยเนาะค่ะ ตามชุดนี้เด้อค่ะพี่น้องนะคะตามชุดนี้จะบ่ผิดหวังเลยเนาะค่ะ เดินยาวๆเลย มื้อนั้นล่ะที่แอดเว้าอยู่ในคลิปว่าเดิน80กว่างวดนะเพิ่นว่าแอดขี้คุยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นบ่ได้เบิ่งบ่ได้ติดตามแอดเพิ่นก็เลยบ่รู้ว่าที่แอดเว้านั่น เป็นข้อมูลของความจริงเนาะค่ะ เฮาบ่ตัวพี่น้องนะคะ เพราะว่าแนวทางเราหลุดเราจะได้เอามาแก้ไขเนาะค่ะอ๋อแสดงว่าแอดลงชุด10หน่วยล่างนี่3ชุดเนาะค่ะ3ชุดชุดนี้หลุดงวดที่แล้วกอดกันออกนะคะ อันนี้หน่วยล่างก็เข้าอีกแล้วนะคะหน่วยล่างที่90เนาะค่ะเข้าที่0 หลังจากที่หลุดไปแล้วนั่น ก็มาเดินต่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเดินต่อที่หลักหน่วยล่าง เนาะค่ะ นะคะ หน่วยล่างลาวพัฒนา ชุดนี้แอดว่าจะพ่อเอาออกแล้วล่ะเนาะค่ะ พ่อเอาออกแล้วงวดที่3แล้วเนาะแอดจะได้เอาไปดัดแปลงเป็น เด่นล่างได้บ่หรือเด่นบนได้บ่ไปเบิ่งทางเดินเลขของเจ้าของก่อนเนาะค่ะ สำหรับชุดนี้หน่วยล่างก็เข้าที่0คือเก่าเนาะค่ะ90สูตรไหนที่เดินก็ไปต่อพี่น้อง อย่างหน่อยมันก็เป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะ แอดก็จะได้ เอามาจัดให้เป็นแนวทาง หลักหน่วยชนกันที่0ก็มาที่0เนาะค่ะ หลักหน่วยชนกันที่0ก็มาที่0 10หน่วยนี้ไม่มี9และ0คือหลุดเนาะค่ะพี่น้องหลุด หลุดฟันหลุด จะได้เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ หลักหน่วยชนกันที่0ปรากฏว่ามาที่0เนาะค่ะ มาที่0ค่ะเป็นจังไดพี่น้องได้ตามแน่บ่ค่ะ แนวทางใด เข่าบนล่างคือเก่าเนาะค่ะชุดเต็มกับเข่า บนล่าง ชุด เป็นคลิปบนล่าง10หน่วยบน10หน่วยล่างก็เข้าทั้งบนและล่างเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนะคะของน้องตาได้เด่น6อยู่นะคะ ส่วนของแอดกับของเซียน เดินต่อ3วันติดสัปดาห์นี้คือเรา เก็บได้หมดนะคะ เก็บแต้มได้หมดในสัปดาห์นี้พี่น้อง ค่ะ ก็ขอให้เดินต่อเด้อค่ะรอบหน้าพี่น้องนะคะรอบหน้า เริ่มที่วันจันทร์เนาะค่ะ เริ่มที่วันจันทร์เดี๋ยวมื้ออื่นแอดลงรัฐบาลไทยแล้วลง3น้อยแล้ว แอดจะทยอยลงลาวพัฒนาให้พี่น้องเลยเนาะค่ะ สูตรสเต็ปของมันอยู่ดอกบัดนี้ถ้าน้องต้า5น้องต้า3ก็จะเป็นชุดนั่นเลยเด้อบัดที่นี้นะคะ จะบ่ได้ก็จะได้ว่าหัวขอนำอยู่ดอกก็สันพี่น้องก็จะได้เลือกเบิ่งบ่ได้เนาะค่ะ จังเช่น น้องต้า5หน่วยล่างลาวพัฒนาเดินดีเดินต่อถ้าหลุดก็จะบ่ว่าความนี้เนาะค่ะ ให้ เว้าลงไปนำจังซี่เนาะค่ะพิมพ์ลงไปนำจังซี่เพื่อพี่น้องบ่ถือชุดที่พี่น้องมักเนาะค่ะ นะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จพี่น้องกับลาวพัฒนา3วันรวดเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องเด้อค่ะพ้อกันใหม่มื้ออื่นสำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ